ปลูกต้นไม้ในตะกร้า มีดีอย่างไร วันนี้ จะขอมาบอก เรื่องดีๆให้กับทุกๆท่านนะคะ การปลูกต้นไม้ในตะกร้า มันมีผลดียังไง ที่ฟาร์มของเราเลือกที่จะปลูกต้นไม้ในตะกร้านะคะหนึ่งเลยนะคะ อาจจะโชว์สถานที่ก่อนค่ะ เป็นสถานที่เป็นพื้นที่น้อยๆค่ะ ประมาณ1 งานครึ่งนะคะ เราจะไม่สามารถที่จะปลูกต้นไม้200ต้นได้เลย แต่ถ้าเราปลูกในตะกร้าเนี่ย เราจะปลูกได้ค่ะ ข้อที่2ข้อดีของการปลูกในตะกร้านะคะ จะระบายน้ำได้ดี ถ้าเวลาฝนตกอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดไม่มีการระบายน้ำมันจะทำให้เกิดเป็นเชื้อรา แล้วต้นไม้ก็ตายค่ะ 3 รากไม่ขดไม่งอค่ะ หมายความว่า มันปลูกในตะกร้าแล้ว แล้วเราต้องการ ที่จะย้ายไปปลูกลงดินเนี่ย มันก็จะยังเจริญเติบโต ต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะไม่หยุดการเจริญเติบโตค่ะ เพราะว่ารากไม่ขดไม่งอ 4 เคลื่อนย้ายง่ายค่ะ จะย้ายไปไหนก็ได้ ย้ายบ้านย้ายช่อง เราก็ยกทั้งตะกร้าไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกลงดินแล้วเนี่ย บางต้นไม้เนี่ย บางต้นมันแพงใช่ไหมคะ ปลูกลงดินไปเนี่ย เราก็จะขุด จะอะไรไปมันก็ลำบาก มันก็อาจจะทำให้ต้นไม้ตายได้ นะคะ ก็ ข้อดีอะไรอีกอ่ะ โอเค ลืมไปแล้วนะคะ 1นะคะ ระบายน้ำได้ดี นะคะ 2 โตเร็ว 3 เคลื่อนย้ายง่าย 4 เจริญเติบโตได้ดี รากไม่ขดไม่งอ นะคะ 5 พื้นที่น้อยพื้นที่จำกัด ก็ปลูกได้ค่ะ โอเค ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาชม ช่อง Lemon farm Thailand แล้วก็ Lemon Farm in Buriram Thailand อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ